อยากออกแล้ว
เดี๋ยวก่อน นี่อึ้งไป2 วิอะไรวะ
อะไรเล่า อะไรเล่า
JAII เหรอ
เอาที่สบายใจ
ก็ให้น้องทำเป็นไอ้นี่ได้ดีคาราโอเกะอ่ะ
แจ่มเอาทั้งเพลงเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ชอบตอนไหนก็ดึงมา
ฮัลโหล
แก้ชื่องานกับเวลาให้หน่อยแก้ชื่อคนประสานงานเรารอฟัง
ตรงนี้เห็นได้ไหมอะ
เดี๋ยวพี่เปิดให้ฟัง
ตรงนี้ไลฟ์อยู่อะ
ได้ค่ะ ไม่มีอะไรเลยกระดานลกไปหน่อยแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไลฟ์ไหมไลฟ์
จะไลฟ์เหรอ
ไลฟ์แล้ว
ไปละ
มาดิมาหัวหัวก่อน ใจเอ๋
รอปิ่นใช่ไหม
บาย
ปิ่นได้กินยังอ่ะ
ยัง
เฮ้ย อมอะไรอะ
คน
ของใครอะ
จ้ะ
เดี๋ยวแอบไปขโมย สวัสดีค่ะ เงียบเลยพออะไร
ไม่มีใครเลยใช่ไหม
อ่าฮะ นี่เมื่อวานไปซื้อ cushion มา แล้วก็ลอง
น่าดูจริง
ใช่ไหมดีใช่ไหมดีดีหนูก็ว่าดี
ๆฉันบอก
อ๋อที่มันออกมา
ใช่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 คือตอนแรกอ่ะจะเอา
มันดูดี
จะเอาของ แต่ว่า
ทาที่คอ
แต่คอด
ไม่ได้ทาคอ
ก็เสื้อปิดคอ ผมปิดคอ เปลืองวันนี้ลองดูเฉยๆมันแพงอ่ะ
เท่าไหร่
ไม่แล้ว
2,000 กว่าบาทค่ะ
มัน
แต่งหน้าดีเลย
โอ้
อาจจะต้องเพิ่มอีกเบอร์นึงแล้ว
เออ
ซื้อมาแล้วอ่ะ ไม่เป็นไรช่วงนี้ดำขึ้นด้วยพี่
ไม่งั้นหนูก็ลง
อ่าฮะ
แป้งลงคอไม่ต้อง cushion ก็ได้เอาแป้ง
อ๋อโอเค
แป้งที่หนูทากับหน้า
อ่าฮะ
ของแม่ขอถามพี่จ้านะ
ดีนะ
ไม่แต่งหน้า
ลงด้วยมันจะได้สี
เพราะว่า cushion มันแบบมันไม่ต้องใช้เวลานานไงมันป๊อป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 
ควรใช่ป่ะควรจะ
ใช่
แต่งหน้าใช่ป่ะ
ใช่ cushion
มันเหมือนรองพื้นอย่างนี้ใช่ไหม
ออกมา
ใช่
เลยตอนเนี้ย cushion
ใช่ ตอนแรกนึกว่ามีแต่แบบแบรนด์เกาหลี
เหมือนรองพื้น
ใช่แต่มันจะบาง
ใช่แล้วก็มันก็ตก
เดี๋ยวให้พี่จ้าได้ศึกษาก่อนว่า
ใช่
ดูบอล
มันเป็นเหมือนแป้งอะ
เนี่ยความสวยความงามเลย
มันเป็นเหมือนแป้งแต่ว่าตกมาเป็นรองพื้น แต่มันบางกว่าพอตอนแรกจะซื้อแล้วมันไม่มีเบอร์ ทีนี้เราก็เลยทำไงดี อยากซื้อเมื่อวานอยากซื้อมาก ก็เลยต้องจับ แต่เขาก็ มันดีกว่าแต่มันหนากว่าแต่มันเบากว่า
นี่ถูกถูก
ทำไมอ่ะ
เพื่อนเป็น BA อยู่
เฮ้ย
อ่ะงั้นฝากโดยพร้อมเพรียงกัน
ได้ถูก
เท่าไหร่เอ้ยเขาลดกี่เปอร์เซ็นต์
แต่ไปลองสีกันมาก่อนนะ
20 30
ประมาณ30เนาะ
30เลยเหรอ โอ้ยเดี๋ยววันหลังมา พอนี่ลด
หลังบ้านอาจจะแบบกล่องไม่เหมือนกับขายจริงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะบางอันก็ขายจริงเลย
อ่า ฮะ ไม่มันจะมีแบบ พวกช่างแต่งหน้าเขาก็จะได้มีลดกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์อะไรของเขาด้วยนะ
อันนี้ BA เลยเนี่ยพี่ก็สั่งเพื่อน
โอเคเดี๋ยวจิตบายขอบคุณค่ะ
ขำมีบอลขำขำอะไรบอย
ฮะ
ไม่ได้ไลฟ์จะบ้าเหรอไลฟ์ไลฟ์ด้วย
ใช่ไลฟ์อยู่
อ๋อไลฟ์ให้คุยเรื่องนี้เหรอ
<laughs> ไม่พอไลฟ์อยู่เราก็ได้คุยกันพอดีไง
อ๋อ แล้วให้ทุกคนคะน้ำไลฟ์อยู่ค่ะไลฟ์ผ่านเฟซ
โอ้เขาก็ดูว่าเราแบบคุยกันเรื่องคือเออความสวยความงาม
ความสวยความงามนิดนึงโอเค
ไม่มีใครรู้หรอกว่าพี่เป็นใคร
อ๋อโอเคโอเค
ใช่ ถ้าหนูไม่บอกว่าเป็น <laughs>
รักตรงนี้
สวัสดีค่ะพี่บอล สวัสดีพี่บอลที่นั่งอยู่หลังเคาน์เตอร์ด้วยนะคะ นิดนึงจริงๆแล้วเขาแค่อยากเห็นว่าเราอะนั่งอยู่เฉยๆเหมือนตอนเราอยู่ในบ้าน AF วันนั้นไม่เจอคิวมาคิวบอกว่าอยากกลับเข้าไปในบ้านจังเลย ทำยังไงดี สวัสดีค่ะนี่ไม่ใช่แทททูค่ะหนูไปสักมาเรียบร้อยแล้ว
ไม่สักเหรอ
<laughs> อันนี้เออนี่เป็น Little Pony บอกพอสักพอทำข้างนี้เสร็จนะเขาก็บอกหนูก็บอกว่าพี่หนูเอาแบบ Little Pony แบบสีฟิ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งอะเขาก็มองหน้าหนูว่าแบบคือข้างนี้มันเต็มที่มาก
เหมือนกัน
เรื่องอะไรอะ
ลืมแป้
เออดี
โอ้ยตาย ลืมหนักหน่วงมาก
ดีพี่ไปตลาดรถไฟเขา paint แบบ80 90หมดนี่ประมาณ250
อืม
มีอันนี้อันนี้
แล้วเมื่อไหร่มันลอก
อาทิตย์หนึ่งค่ะ
โอ้เหรอ
เพราะหนูเตรียมไปญี่ปุ่นพอดีไงมันไม่มีอะไรเลยนอกจากไปญี่ปุ่นเราก็จัดเลย
โอ้แต่แป๊บเดียวเนาะ
ฮัลโหล บินบินชลาชลาเลยลงไป
นี่ออกไปยังเนี่ย
อะไรนะคะ
ออกไปยังเนี่ย
ยังค่ะ
โอเค
ไปญี่ปุ่นก็น่ากลัว แผ่นดินไหวไม่หยุดเลย
ไม่เออใช่
ตอนนี้ไม่
คิวชูมั้ง
คิวชูคุมาโมโตะ
นี่เมื่อวานก็อะไรนะเอกวาดอร์อ่ะ
เออเขาบอกว่ารอยเลื่อนเดียวกันนะมันก็เลยแบบ
อ๋อรอยเลื่อน
มันเหมือนเลื่อนไปถึงเอกวาดอร์อะ
อืม
ขอให้ไปถึงปุ๊บแล้วหยุดพอดีแล้วกัน สวัสดีค่ะ
แต่หนูก็หนูไม่ได้ไปแถว
น่าจะไม่ใช่เพราะว่าเขาบอกว่าเขาดีลกับฝั่งนู้นอยู่ ถ้ามันมีอะไรฝั่งนู้นก็ต้องกลับมาแล้ว
พวกที่อยู่โตเกียวอะไรก็บอกไม่รู้เรื่อง
อืม
ไม่รู้สึกอ่ะ
ทีแล้วค่ะ แต่ไม่ได้ไปโตเกียวนี่สิ สัญญาณขาดเหรอ พรุ่งนี้นะคะ เจอกัน4 ทุ่ม ตัวที น่าจะตัวทีนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ รับ pre-order
นี่
pre-order ไหมคะพี่บอลขา
พี่บอลจะเดือนอะไร
เอ๊ะคู่จิ้นแอนยืมมา200,000ใช่ปะ
อยากเห็นหน้าพี่บอลแฟนพี่ส้มมี่ไหมคะ พี่บอลสามีพี่ส้มมี่ที่พี่ส้มมี่ชอบบ่นว่าไอ้ผัวไอ้ผัว เป็นคู่สามีภรรยาที่น่ารัก โอเคแค่นี้ค่ะ พอเป็นกระใส ชีวิตก็ต้องดิ้นรนต่อไป เห็นหน้าพี่เต๋าไหมคะ Hi Cirque du Soleil เจอกัน อะไรคือทำหน้ากระชากใจ Oh yeah see you again แตะลง เพื่อหยุดบา